สวัสดีค่ะ
เอามื้อนี้มา
แนวทางปู่วัดสายป่าใช่
ครับ
เพราะว่า งวดที่แล้วปู่ชี้ ว่าป้ายทะเบียนพี่บ่าวสวยเนาะ
อืม
ท้ายสวยปู่ว่าท้ายสวย มีคนถูกเขาถูกลอตเตอรี่5
ครับ
ใบ 61เนาะ
อ๋อครับ
เขาเลยร่วมบุญมา 2,000 จะให้พี่บ่าวไปซื้อหินไปถมถนนทางขึ้นวัดปู่ วันนี้เลยพี่บ่าวเลยโทรไปหาปู่บอกว่าปู่ขอ ชุดพิเศษหน่อย ถ้าถูกงวดนี้จะได้ ซื้อหินเยอะๆไปถมทางขึ้นวัดปู่ปู่เลยให้มาชุดพิเศษเลยชุดนี้
ครับ สุดพิเศษ
ใช่
โอ้เอาได้สุดพิเศษตัวนี้มา
ใช่ ขอปู่มา
ครับ
ขอเน้นๆเลยวันนี้
ขอเน้น
ปู่วัดสายป่า ก็ มี3 ตัวอยู่หางหนึ่ง2
ๆครับ
ตัวหางหนึ่งแต่6กับมันมี6ติด6เลยต้องกลับหัวนะครับผม
ครับ
เลยกลับให้ แล้วก็มีเลขชอบของ เลขชอบใส่เข้าไปหางหนึ่ง
เลขชอบ
ไม่เยอะ
ของพี่บ่าวเลยครับ
ใช่ครับผม
ครับ ปูแล้วมั่นใจบ่ครับพี่บ่าวมัน
ปู่ก็มั่นใจครับผม ปู่วัดสายป่านะครับผม ชุดนี้เป็นชุดพิเศษเลยชุด
ครับ สุดพิเศษ
ทำถนนถ้าถูกวันนี้ก็
ครับ
FC ก็จะได้ร่วมบุญกันทำถนนซื้อหินไปทำถนน
ครับ
ขึ้นวัดปู่
ชุดพิเศษชุดทำถนน
ใช่ชุดทำถนน ขอพิเศษไปเลย
ขึ้นวัด
ทำถนนขึ้นวัดปู่นะครับผม
โอ้ได้ รุดจากงวดแล้วของปูแล้ว
ของปู่หลุดมา
ครับ
เขียนเลย
3 งวดแล้วก็ งวดที่แล้วปู่ให้ปริศนาก็เข้า61นะครับผม
ครับ ถือว่าโชคหมานกันอยู่เนาะพี่บ่าวเนาะ
ใช่ผมมีคนมี FC ถูกนะครับ FC ที่เขาตามปู่วัดสายป่าเขาถูก
ครับ
เขาว่าเขาถูก615 ใบโทรมาหาพี่บ่าว
ครับ
แล้วเขาก็ว่า โอนเงินมา ให้พี่บ่าว 2,000 ไว้ซื้อหินว่าไปถมทางขึ้นวัดปู่ พี่บ่าวก็เลยบอกว่าเก็บไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยว วันนี้แล้วค่อยโทรมา
ครับ
ค่อยโอนมาก็ได้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะจ่ายหมดเขาก็เลยเก็บไว้ 2,000 แล้วเป็นสารตั้งต้นไว้ซื้อหินทำถนนขึ้นวัดปู่นะครับผม
ครับ
FC ที่ถูก61ถูกลอตเตอรี่5 ใบ
ครับพี่น้องก็บอกตาม แนวทางของปู่วัดสายปลายให้แน่ว่าซั่น
ใช่ 3 ตัวก็ มี462
462
สามตัว
ใช่แล้วก็ถ้ากลับหัวก็492
ครับ
แล้วก็ถ้าตัดออกมาเป็น2 ตัวก็46 62 42 49 92 ล่าง
ครับ
ล่าง 40
ครับผมมักหมุนกับหมุนเอาเนาะ
หมุนเอาเองนะครับผมกลับเอา
ครับ
ตัวกันก็ตัวกันคือตัวชอบ 45
ครับ
ตัวที่เน้นก็คือตัวที่วงกลมนะครับผมจะ โชว์ให้ก็ตัวที่เน้นก็ 462 62 40
ค่ะ เออเขา
ครับ
45 นะครับ
แนวทางของปูเพิ่นก็มั่นใจคือเก่าแม่นบ่ครับพี่บ่า
เดี๋ยวถ้า มันใจคือเก่าเพราะว่ามันได้เข้าแล้วงวดที่แล้วงวดนี้ก็เข้าอีกก็จะเข้าติดกัน 3-4 งวดอีกเหมือนเดิม ถ้าได้เข้าสักงวดแล้วนะของปู่
ครับ
พอชุดนี้พี่บ่าวบอกว่าขอเป็นพิเศษนะครับผม
โอ้
เอาไว้แตกเราจะได้ทำถนนทางขึ้นวัดปู่ได้เสร็จนะครับผม
เอาได้สุดพิเศษเนาะพี่บ่าว แบบพี่น้อง FC ก็พิจารณาเบิ่งนะครับ
ครับผม
พิจารณาดู
ชอบก็ตามขัดก็ผ่านนะครับผมเสนอเป็นแค่แนวทางปู่วัดสายป่าชุดพิเศษนะครับผม
เป็นชุดพิเศษ แล้วก็มี
ชุดทำถนนขึ้นวัด
ใช่ชุดทำถนนขึ้นวัด
เลขมักเลขชอบของพี่บ่าวอีกนะ
ใช่ บ่าวก็ เล่นตามในนี้หมดนะครับผมแต่ที่พี่บ่าวเน้นก็เน้น462 62 40แล้วก็45
วันนี้ พี่บ่าวกับเจ๊ดำมีจูงงัวไป บ่ครับ
บอจะเอาขวด
มีแต่เสี่ยวขึ้น
ว่า
เดี๋ยวเอาขึ้น
<laughs> จูงวัดแล้วมีแต่เสี่ยวขึ้น
บ่โอ้ วันนี้ขอแก้มือว่ะ
แม่นเดียวขึ้น
ครับ
เพราะว่าแล้วเจดำถูกแล้วพี่บ่าวไม่ถูก
ไปสุด ถือแต่เจ๊ดำผู้เดียว
พี่บ่าวซื้อแต่41เนาะ
พี่บ่าวจะเอาคืนงวดนี้
ใช่ครับผม
รูดงัวใส่เลย
จูงงัวใส่
ตูดบ่มีตูดแล้ว <laughs> งวดนี้สิไปซื้อ
มันเหมือนเป็น
งวดนี้สิซื้อ
งวด
ครับ
คืน
เอา
เอองวดนี้สิไปซื้อขึ้น
ตัวเลขเลยไหมครับผม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
เออ
ยังไม่ได้เวลา
เอาจำตัวเลขกันเลยครับ
ครับ
พี่เบา
มันมี462กลับหัวก็เป็น492ตัดออกมาก็46 62 42 49 92 45ตัวกันแล้วก็ล่าง40ครับผม
ล่างเม็ดเดียว
ล่างเม็ดเดียว40
ครับผม
กลับเอานะครับผมพี่บ่าวไม่กลับถ้ากลับมันจะเยอะ
ครับ
แต่ถ้าไม่กลับตับแตก
ใช่ไม่กลับตับแตกย้ำเสมอนะครับผม
ย้ำตลอด
ชอบ ก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม
สำหรับแนวทางปู่วัดสายป่า
ใช่ปู่วัดสายป่ากลับมาแล้วงวดที่แล้วก็61มีคนถูกนะครับผมที่เขาตามอยู่
เพราะว่าแกให้เป็นปัญหามา
ใช่
สู่วัดสายป่า
ปู่ให้ปัญหามาว่าไง
ชายสวย
แค่นั้น
ใช่ชายสวยก็614กับ261พี่บ่าวซื้อใช่
รถพี่บ่าว ทะเบียนรถพี่บ่าว
ใช่
ย้ำที่61
แล้วพี่บ่าว
เนาะ บ่อยๆ
ไม่ซื้อแต่14เนาะ61ไม่ซื้อ แต่วันนั้นก็บอกอยู่นะ61ตัดให้อยู่แต่ไม่ได้เขียน มันเลยไม่ดังนะครับผม
อืม
ครับ
เอางวดนี้ทำงวดนี้ดีกว่า
วันนี้เขียนลงกระดาษให้โชว์ให้เรียบร้อย
วันนี้ดังแน่ ดังแน่วันนี้
พี่บ่าวไปจัดหนักอะไรไปครับ
จัดแล้วครับผม
ฝันดีป่ะครับ
ส่วนมากไม่ว่าฝันนะครับกลับ ช่วงนี้ ตื่นก็ดึกนอน
เดินทางไกลด้วย
ใช่ไปเอาผลไม้
อืม
ได้บ่ได้ฝัน
ครับผม
ครับ เป็นแนวทาง ปู่วัดสายป่า
ปู่วัดสายป่านะครับ
วัดเพิ่นอยู่ไกลจากนี้บ่พี่บ่าว
วัดอยู่น้ำโสม
น้ำโขง
โอ้ไกลอยู่เด้เนาะ
ไกลอยู่
ครับ
มางวดนี้ล่ะสิพาขึ้นไป
ถ้ามาวัดนี้แตกเดี๋ยวจะพาไปนะครับผม
เนาะ
อืม
เออ ไปผู้ใดบ่เชื่อก็ไป
เขาปังๆเนาะ
เดี๋ยวจะหาว่าอุปโลกขึ้น
ขอให้เขา
ไปเบิ่งน้ำกัน
มา
แมน
ไปเบิ่งนำกัน
ไปเบิ่งน้ำกันตัก
ว่าอยากเอกประกอบกันคน
นะ
เอาขอดูตัวเลขหน่อยพี่
เม่น
เอา
บ่าว
นี่นะครับผม
นี่ตัวตนแท้เนาะผู้วัดสายป่านี่
มีตัวตนแล้วเนาะ
มีตัว
ครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอ แคปเลยนะครับ
แต่เลขพวกเขาสิพาไปหยังเลขเขาก็สิพาทุเจ้าไป
กับ6เป็น9กับ9เป็น6มันก็เลยหลายตัวขึ้นแน่เนาะพี่บ่าว
ครับผม
ครับ นี่คือ พี่น้องก็พิจารณาเอา
นี่นะครับผมปู่วัดสายป่า
ล่างเม็ดเดียว
รางเม็ดเดียวเหมือนเดิม
ล่าง40
40
เม็ดเดียวล่าง
เบอร์โทรไม่ลงนะครับผมเบอร์โทร
เบอร์โทรลง
ไม่ค่อยมีเวลารับเท่าไหร่
แต่พอขายของนอน
นอนดึกด้วย
ตัวเน้น ตัวเน้นตัวหนักตัววงกลม
ตื่นดึก ตัวเน้น ตัวหนักตัววงกลมนะครับผม ตัวเน้น มี1 2 3 4มี4หางตัวเน้น
เอาแคปหน้าจอนะครับพี่
ค่ะ
ใช่เก็บ
น้อง
หน้าจอเลย
หน้าจอนะครับผมใครเห็นแล้ว
เอาโอเค
ครับผมนั่นก็เป็นแนวทางของปู่วัดสายป่านะครับผม